大家好สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะ เมื่อคราวที่แล้วนะคะ เราซื้อนะคะสอนเกี่ยวกับตัวของโทรศัพท์มือถือไปใช่ไหมคะเออมีคนหลังไมค์มาค่ะ อยากรู้ว่าแล้วชื่อแบรนด์ต่างๆของโทรศัพท์มือถือในภาษาจีนกลางพูดว่ายังไงกันบ้างนะคะอืมเดี๋ยววันนี้มาบอกเลยนะคะอ่าแต่อย่าลืมนะคะผู้ที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกด follow page นี้นะคะ ครูฉิงพูดจีนได้คุณก็พูดได้ค่ะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีแบบนี้ในทุกๆครั้งนะคะค่ะ มาดูกันที่ยี่ห้อแรกเลยนะคะอะขอเอาใจตัวเองก่อนนะคะ เราซื้อนะคะใช้ยี่ห้อ Apple ค่ะอ่ะถ้าเป็น iPhone หรือว่า Apple นะคะ ในภาษาจีนกลางค่ะ ตรงตัวเลยนะคะ นั่นก็คือชื่อผลไม้ค่ะเออเคยสอนไปแล้วนะคะคำว่า Apple นะคะ ให้เราพูดว่า พิงกัว พิงกัวอ่าคำนี้ผลไม้คำนี้ Apple ก็คือชื่อยี่ห้อโทรศัพท์มือถือ Apple นั่นเองนะคะค่ะ และยี่ห้อถัดมาที่คนก็ใช้ไม่น้อยไปกว่ากันเลยนะคะ ก็คือยี่ห้อ ซัมซุงค่ะอืมถ้าเป็นซัมซุงนะคะ ให้เราพูดว่า ซานซิง ซานซิงอ่าหรืออาจจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่มาแรงไม่แพ้กันเลย เพราะว่าถ่ายรูปตอนกลางคืนสวยมากๆเลยค่ะ อยากได้เหมือนกันอ่านั่นคือหัวเว่ยค่ะอ่าคนไทยเรียกกันนะคะว่าหัวเว่ยหัวเว่ยอืมแต่จริงๆแล้วนะคะ ในภาษาจีนนะคะ เราจะออกเสียงแบรนด์นี้นะคะว่า หัวเหวย หัวเหวยอืมค่ะ และอีกแบรนด์หนึ่งที่มาแรงไม่แพ้กันเลยนะคะ เป็นของจีนเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือ เสี่ยวหมี่ เสี่ยวหมี่หรือที่คนไทยนะคะ มักจะเรียกกันไปว่าเสี่ยวมี่แต่จริงๆแล้วออกว่าเสี่ยวหมี่ เสี่ยวหมี่นั่นเองนะคะ และอีกยี่ห้อหนึ่งที่มาแรงเหมือนกันนะคะ ในประเทศจีนนะคะ ก็คือ Realme ค่ะอืมถ้าเป็น Realme นะคะ เขาจะออกเสียงตรงตัวเลยค่ะอืมมันก็คือคำว่า เจิ้นหวอ เจิ้นหวออ่าเจิ้นก็คือเรียวจริงแท้อ่า หวอก็คือมีอ่า Realme เจิ้นหวอนั่นเองนะคะค่ะ แล้วก็ยี่ห้อถัดมานะคะอ่าสาวๆ หรือว่าบรรดาครูบรรดาโค้ชนะคะ จะแนะนำให้ใช้ก็คือยี่ห้อ vivo นะคะ เพราะว่าไลฟ์สวยนะคะะถ้าเป็น vivo นะคะ ในภาษาจีนกลางนะคะ เราจะใช้คำว่า เหวยวัว เหวยวัวและอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ที่แต่ก่อนดังมากๆ แต่เดี๋ยวนี้เทรนด์มันตกลงไปแล้วนั่นเองก็คือยี่ห้อโนเกียค่ะเออทุกคนต้องเคยได้ใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อโนเกียในภาษาจีนกลางนะคะ เราจะใช้คำว่า 诺基亚诺基亚นี่คือยี่ห้อโนเกียนั่นเองนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแบรนด์โทรศัพท์มือถือต่างๆ มีให้เลือกหลายค่ายเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เรียนรู้ไปแล้วอย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันความรู้ดีแบบนี้ออกไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วกลับมาพบกับความรู้ดีแบบนี้ได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะทุกคน ใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ